คนเกิดวันอังคารดวงจะปังยังไงก็ยั้งไม่อยู่ท่านผู้ชมเจ้าขากลับมาพบกันเช่นเคยค่ะกับเช็คดวงเด็ดเจ็ดวันประจำวันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะใครเกิดอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์รอมาฟังเลยนะคะคุณขาสำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะโดยเฉพาะเรื่องงานคุณขาปีนี้โดยเฉพาะเดือนพฤษภาเนี่ยจะมีการ challenge เกิดขึ้นจะมีงานที่คุณมีความรู้สึกว่าท้าทายความสามารถหรืออาจจะมีงานที่คุณจะต้องเจอเรื่องอุปสรรคหนักๆหรือคุณมีความรู้สึกว่าอุ๊ยทำไม่ไหวนะคุณอย่าปฏิเสธคุณทำก่อนคุณเชื่อไหมคะประสบการณ์ครั้งนี้สำคัญมากถ้าคุณผ่านมันไปได้เนี่ยคุณก้าวหน้าเลยนะคะคุณขาเพราะปีนี้เป็นปีที่มีการ challenge ท้าทายก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญคุณจะคิดว่างานมันใหญ่เกินไปให้คุณมองคุณทำได้แล้วคุณลองลงมือทำคุณจะมีประสบการณ์ใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่องของงานค่ะมาสู่เรื่องการเงินนะคะคุณขาที่ฉันบอกเลยคุณเกิดวันอังคารค่ะมันเหมือนคุณโชคดีมีดวงที่ดีเคยสังเกตไหมคะเงินจะหมดจะหมดปั๊บอ่ะมาจากไหนก็ไม่รู้เหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าหลายครั้งที่เกือบจะวิกฤตตกล่วงลงมาโดยเฉพาะเรื่องการเงินอยู่ดีๆมีคนโทรมาบอกว่าเธอมาทำงานให้หน่อยคือทุกอย่างต้องบอกนี้ค่ะสุดท้ายมันไม่สะดุดอะเพราะมีคนยื่นมือมาช่วยตลอดทุกการเช่นกันค่ะปีนี้โดยเฉพาะเดือนพฤษภาคุณขาการเงินคุณดีขึ้นเรื่อยๆเรื่องนี้ดิฉันไม่ห่วงค่ะความรักสำหรับคนโสดดิฉันบอกเลยคุณขาคุณคนโสดช่วงนี้นะคะหยุดเรื่องรักไปในเรื่องงานกับเงินเพราะความรักไม่ได้ช่วยอะไรเลยในช่วงนี้คุณขาความรักช่วงนี้มันคือกิเลสมันคือตัณหาค่ะคุณขามันไม่ใช่รักที่แท้จริงคุณขาสำหรับคนโสดที่เกิดวันอังคารคุณพิจารณาดีนะคุณเพียงแค่คุณตัณหากิเลสความใคร่เท่านั้นเองความรักไม่ใช่คุณขาดังนั้นเนี่ยต้องแยกเรื่องให้ออกถ้าเกิดรักอีกเรื่องหนึ่งนี่คือไม่ใช่คุณขานั้นตัดเรื่องความรักออกไปช่วงนี้เน้นในเรื่องเงินกับงานถือว่าดีสำหรับคนเกิดวันอังคารค่ะมาสู่คนมีคู่นะคะคุณขาช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีค่ะที่คุณจะวางแผนไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานไม่ว่าวางแผนในเรื่องการมีลูกมีบุตรนะคะหรือการวางแผนชีวิตต่างๆปีนี้ต้องบอกเป็นปีที่ดีสำหรับชีวิตคู่ค่ะจะเสริมกันได้ดีวางแผนกันให้ดีแล้วต้องบอกนี้นะคะคุณขาชีวิตคนที่เกิดวันอังคารค่ะถ้าเกิดวางแผนชีวิตคู่ให้ดีทำธุรกิจต่างๆก็รุ่งเรืองทำอะไรก็ถือว่ารวยถือว่าดีชีวิตคู่ค่ะเรื่องสุขภาพนะคะมีภาวะความเครียดค่ะคนเกิดวันอังคารช่วงนี้นอนน้อยค่ะคุณขามีความกังวลใจทุกข์ใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจทุกข์ใจในเรื่องของงานความมั่นคงต่างๆเอาง่ายคุณเครียดมากทำให้คุณเนี่ยพักผ่อนน้อยคุณรู้สึกเหมือนหมดแรงบันดาลใจคุณขารู้สึกแบบชีวิตไม่มีความสุขอ่ะมันเลยเกิดภาวะความเครียดสะสมเคลียร์ตัวเองคุณขาปล่อยวางคิดซะว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ค่ะชีวิตมีขึ้นตั้งอยู่และดับไปทุกอย่างมันมีเวลาของมันคุณขาใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วทุกอย่างจะดีค่ะท่านผู้ชมเจ้าขาใครอยากรู้เรื่องดวงใครอยากรู้เรื่องฮวงจุ้ยใครอยากรู้เรื่องลายเซ็นและตัวเลขค่ะทุกศาสตร์ที่คุณอยากรู้คุณสามารถกดด้านล่างได้เลยค่ะ
เป็นหนึ่ง